อ้าวสบายดีพี่น้อง มื้อนี้จะคูณมันได้จะคูณมันแล้ว มาในเด้อพี่น้องเด้อนี่ มื้อนี้ก็ออกมาต่อกับอาจารย์อูด สวัสดิ์ก็ถือนกเขามาสองโตว เอาเจ้าคูณมากับเจ้าริวเถามา ถือสองคือเก่าพี่น้องอาจารย์อูดเพิ่นก็ ถือบักเก่าโกมาถือหนึ่งโตว หักคือสิติดไปแล้วก็ข้างๆกันพี่น้อง นี่จะคูณเฮ็ดแล้วลูก เสียงใหญ่สองกุกพี่น้องเอ้ย สองกุกคุณ ดินบ้าๆพุ่น น้องจะคูดมันเด้อ นกตัวนี้โอ้เก่งเก่งนกตัวนี้ ถือว่านกสองกุกตัวนี้สลัดกันเลยพี่น้อง มีคัดมีโนนมีซับผมอีกโอ้ เอาได้ตัวไม้เลยพี่น้องเอ้ย เอาลงก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง จะคูณ แต้มที่สองของเพิ่นนี่ นี่ เสลยของเพิ่นนี่ โอ้สองกุก คู่ดีพี่น้อง เป็นเจ้าถิ่นอยู่ในนี้นี่ มันแล้วมันแล้ว เบิ่งมีดีมีหยังวะ เป็นจังได ลายงามอยู่วะ สองกุกเด้อพี่น้อง โอ้มีเสียนโซอยู่พี่น้องเลย นะ เขาตำราเลย เสียงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ งามอยู่พี่น้อง ที่แรก เขาเมียมาเขาคู่ใส่กันพี่น้อง โดนเติม ประมาณสิบสามนาทีพุ่นแหละพี่น้อง อ่ามัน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  มันได้มื้อนี้
สองขุกเซ็ตเนาะ
นี่สบาย
ตัวตัวตัวสับ
นี่จานอูดเพื่อนก็ได้แล้วพี่น้องมาแต่ใส่นก
งามไหมนกตัวนี้เป็นนกริว ริวกระเทอะ
จานอูดเพื่อน มัน มันก่อนพี่น้อง
โอ้บักซี่คูณเนาะเอาบัก
สภาพไม้ก็แถวภู
บักนินมางาม
สบายดีตอนแรกพี่น้อง นี่สภาพไม้ ตามจ่ายพูนตอนนี้ฝนก็ตกแล้วพี่น้อง นกปลากระมิดอยู่ บ่คันพี่น้อง นี่ สายผู้ หน้า หัวหน้าทุ่นเพิ่น เพื่อบ่อนี่เป็นต่อพี่น้อง แต่นกป่าบ่เห็น บ่คันบัดนี้ ภาพไม้สิปลดลงแล้วพี่น้อง เอารุ่น ต่อไปพี่น้องเอ้ย มีฝนตกอยู่สิปลดลงแล้ว ถ้าค่อนคำพี่น้อง อ่าสวัสดีค่อนคำพี่น้อง หลังจากฝนตกมาก็น้ำไม่เต็มเบิดนี่ ก็เริ่มบกพี่น้อง นกปลาก็มีนกต่อก็บกคันพี่น้องเลย อาสิกลับบ้านพี่น้อง อ่าขอขอบใจพี่น้องที่ติดตาม เออ ฝากกดติดตาม ทั้งสองกับ สวัสดนกเขาใหญ่ในเด้อพี่น้องเด้อ อ่า สำนีเด้อพี่น้องเด้ออ่าขอขอบใจ